กฎของการสร้างความน่าสนใจให้แฟนอยากคุยด้วย การที่เราจะคุยแชทกับแฟน มันเหมือนกับการอ่านหนังสือครับ ถ้าบทแรกน่าสนใจ บทที่2เราก็อยากจะอ่านต่อ การสนทนาก็เช่นเดียวกันครับ ทำตัวของคุณให้เป็นเหมือนหนังสือที่น่าอ่าน จุดอ่อนของสมองกันเลยครับ มันชอบสิ่งที่น่าสนใจและแปลกใหม่ เมื่อคุณนำเสนอตัวเองในแง่มุมที่น่าสนใจ สมองของแฟนจะถูกกระตุ้นให้อยากรู้อยากเห็นมากขึ้น การศึกษาพบว่าบทสนทนาที่คาดเดาไม่ได้จากคู่รักทำให้แฟนสนใจมากกว่าบทสนทนาที่รู้ ว่าคุณจะพูดอะไร เดิมๆซ้ำๆในทุกๆวันอย่างเห็นได้ชัด หลายคู่คบกันมาเป็น10 ปี คุยแต่ประโยคเดิมๆ มันก็เหมือนกับการที่คบกันแค่1 ปี ซ้ำกัน10 รอบ เรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาทครับ คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับ บางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับ หวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับ แต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับ วันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับ ให้เงินเดือนละ 40,000 ครับ หวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับ ช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับ แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับ เงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับ เขามองว่าคุณคือตู้ ATM สาธารณะครับ แฟนมีเงินเดือนเนี่ย20,000พอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่3หมดเลยครับ5 เดือนก็100,000แล้วนะครับ เงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่3แทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆ จนถึงจบปริญญาได้เลยนะ บางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟน คิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่3มันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆ บางคนมาเป็นล้านครับ สุดท้ายเหลือ0 บาท ราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เพียง 1,990 บาทครับ เฉพาะ 5 ท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับ คุณจะได้วิดีโอพิเศษครับ มูลค่า 3,900 บาทครับ คือ 11 จิตวิทยาปั่นหัวมือที่ 3 ครับ อันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะ เริ่มมีมือที่ 3 อันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับ 7 จิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชท คนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า 3,900 บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับครูคมแถมอีบุ๊ก100 ประโยค พูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ 1,990 บาทครับ 1 เล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ 9,700 บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็ค3นี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับ คนที่ CF ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เฉพาะ 5 ท่านแรกนะครับ